หลังกัมพูชาปิดประตูด่านรถเข้าออกสินค้าด้านจังหวัดจันทบุรีเมื่อวานนี้ทำให้รถขนถ่ายสินค้าข้ามแดนไปกัมพูชาไม่ได้ทำได้เพียงการเดินทางผ่านข้ามแดนของแรงงานนายรัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีกล่าวว่าประตูผ่านแดนฝั่งไทยทุกด่านของจังหวัดจันทบุรียังเปิดตามปกติส่วนฝั่งกัมพูชายังปิดด่านการขนถ่ายสินค้าข้ามแดนจึงไม่สามารถดำเนินการได้ณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมขณะที่สถานการณ์แรงงานเดินทางเข้าออกในพื้นที่ชายแดนจันทบุรีนั้นไม่พบการแหกด่านกลับของแรงงานพบเพียงการเดินทางกลับด้วยความเป็นห่วงของครอบครัวที่อยู่ทางฝั่งกัมพูชาเท่านั้นพร้อมกันนี้คาดหวังให้การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ระหว่างไทยกัมพูชาในวันนี้จะช่วยขับเคลื่อนให้เกิดความชัดเจนพูดคุยด้วยสันติวิธีคืนความปกติสู่พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ประเทศไทยนะเปิดปกติแสดงสัญลักษณ์ว่าเราไม่ได้ปิดแต่ฝั่งที่ปิดคือฝั่งกัมพูชาเพราะนั้นประชาชนของกัมพูชาเขาก็ได้เห็นว่าฝั่งกัมพูชาได้ปิดฝั่งไทยเขาไม่ได้ปิดช่องบ้านแหลมฝั่งกัมพูชาปิดช่องผักกาดฝั่งไทยเปิดช่องกัมพูชาก็ปิดวันนี้เมื่อวานได้เคลียร์รถสินค้าออกส่วนประตูที่คนเดินเข้าเดินออกเนี่ยอันนี้เปิดอยู่เพื่อให้คนไปมาสัญจรซื้อขายของได้เราก็หวังจาก เจ บี ซี วันนี้ที่ประชุมน่าจะมีอะไรที่คืบหน้าดีกว่านี้ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการไม่สว่างทันที
นางเฟืองเรนวัย สามสิบสอง ปี หญิงชาวกัมพูชายอมรับว่าอยู่ประเทศไทยราว สิบ ปีแล้ว ทำงานทั้งภาคเกษตรกรรมและลงผลไม้ ยืนยันว่าหากมีโอกาสและสถานการณ์ดีขึ้น ก็จะกลับมาทำงานที่ประเทศไทยอีกครั้ง ด้านนายสมพรเจน พ่อค้าขายของชำตลาดบ้านแหลม ที่ค้าขายที่นี่มากกว่า ยี่สิบ ปีมองว่ายังมีความมั่นใจที่จะค้าขาย อย่างไรก็ตามในฐานะคนค้าขายคาดหวังกับการประชุม เจ บี ซี ในวันนี้ เพราะอยากให้ทั้งสองประเทศพูดคุยกันโดยสันติและกลับมาปกติโดยเร็ว ในส่วนของพนักงานขับรถขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ ต้นทางจากท่าเรือแหลมฉบังถึงจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมที่รอผ่านข้ามแดนมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าจะได้ผ่านข้ามแดนช่วงเวลาใด โดยยอมรับว่าต้องรอไปก่อน ช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับข้อมูลว่าจุดผ่อนปรนบ้านซับตารี เปิดให้ข้ามแดนได้ จึงได้มีการพูดคุยและเตรียมเอกสาร เพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นทางออกไป ไปยังจุดผ่อนปรนบ้านซับตารี อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี